สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family ครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับอ่ะไม่ได้เจอกันมาวัน 2 วันนะฮะกราบขออภัยนะครับติดภารกิจเรื่องของครอบครัวนะครับพาคุณพ่อไปหาหมอนะครับก็เลยไม่ได้ ทำคลิปในวัน 2 วันที่ผ่านมาเนาะนะครับวันนี้เรากลับมาเจอกันในวันอังคารฮะนะครับเข้าสู่เดือนใหม่กรกฎาคมนะครับจะเข้าสู่การเข้าแคมป์เก็บตัววันแรกนั่นคือ 7 กรกฎาคมนะครับ เราก็จะได้กลับมาคึกคักนะครับวิดวายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ บรรยากาศการแข่งขันที่กำลังจะกลับมานะครับก็พอเข้าแคมป์เก็บตัวปั๊บนะครับ1สัปดาห์ให้หลังนะครับก็จะเป็นโปรแกรมของการ pre-season นะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มจะคึกคักแล้วนะฮะตอนนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของการตามข่าวตลาดซื้อขายกันวนๆไปครับทุกคนครับเพราะว่าตอนนี้ดีลหลายๆดีลยังไม่จบแล้วก็ยังดูคาราคาซังอยู่นะ มองไปที่เชลซีก็อิจฉาอิจฉานะครับอยากได้ใครมีข่าวแป๊บๆได้เลยนะครับแต่กับแมนยูแม่คาราคาซังกว่าจะได้ไม่ได้สักทีหนึ่งอ่ะวันนี้เดี๋ยวผมอัปเดตสถานการณ์เรื่องภาพรวมครับของดีลเกมรุกของแมนยูทั้งเอมบิโมที่ยังดูคาราคาซังอยู่รวมถึง ตัวละครใหม่ที่ก็ต้องบอกว่าอาจจะไม่ใช่ตัวละครใหม่กิฟสักทีเดียวนักนะครับแต่ว่าก็มาพัวพันกับแมนยูในตลาดซัมเมอร์นี้เพิ่มเติมนะครับนั่นคือดีลของโอลิวัตกินส์นะฮะผมก็เลยอยากถามทุกคนครับว่าถ้าเกิดว่าจะเบนเข็มเบนเป้าไปหาโอลิวัตกินส์แล้วเนี่ยทุกคนมองยังไงบ้างนะครับอายุ 29 อายุก็ ต้องบอกว่าถ้าเอาอายุเป็นตัวตั้งเนี่ย จะผิดจากเป้านโยบายของ Ineos หน่อยหนึ่งนะครับแต่สิ่งที่เข้าสเปคคือเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าเรื่องโอลิวัตกินส์เล่าสู่กันฟังนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างรวมถึงวันนี้ผมหยิบเอาบทวิเคราะห์จากมาร์ค ริชลีย์นะครับซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวจาก The Athletic นะครับเขาทำบทวิเคราะห์เขาเป็นสายแมนซิตี้สายแมนยูนะครับดังนั้นเขาก็จะ เรียกว่า อินกับ 2 ทีมนี้นะฮะเขาก็มีบทวิเคราะห์ว่ามิดฟิลด์หรือหน้าเป้าของแมนยูกันแน่ครับที่ต้องเอาก่อนนะฮะวันนี้เดี๋ยวผมหยิบบทวิเคราะห์ของเขามาแชร์ทุกคนนะฮะมาเล่าสู่กันฟังฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปกับช่องของ Fluke Fam ครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันในคลิปนี้นะครับไม่ได้เจอกัน2วันนะครับก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเยอะหน่อยนะฮะผมเอาที่ อัปเดตภาพรวมของดีลของเอ็มบิโมแล้วก็ผมจะต่อด้วยเรื่องของโอริวัตกินส์นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะ ขยายภาพใหญ่เรื่องของมิดฟิลด์หรือหน้าเป้าที่ต้องเอาก่อนกันแน่นะครับ ดีลของเอ็มบิโมตอนนี้ คือ เรียกว่าง่ายๆคือมันคล้ายเดิมมันยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยแต่ ผู้สื่อข่าวต่างประเทศนะครับแฟนบอลก็เชื่อในลักษณะคล้ายๆกันก็คือว่ายังไงเสียสุดท้ายแล้วดีลนี้ต้องจบด้วยการที่เอมบิโมมาเป็นสมาชิกใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นเพียงแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่มันทำให้แฟนๆผีรู้สึกคาราคาซังค้างคาแล้วก็หงุดหงิดหน่อยก็คือว่าเฮ้ยมันไม่จบสักทีค่าตัวมันก็โอเคแล้วนะเว้ยนะครับ คือตอนนี้ติ่งที่มันมาห้อยท้ายอยู่ก็คือทางเบรนท์ฟอร์ดต้องการค่าตัวของเอมบิโมเนี่ย ที่มากกว่ามูลค่าที่แมนยูเนี่ยไปซื้อ คุนย่ามาจากวูฟนะฮะ rate นั้นคือ rate ที่52ล้าน62ล้านขอโทษนะ62ล้าน5แสนปอนด์62ล้าน5แสนปอนด์ซึ่งเบรนท์ฟอร์ดต้องการมากกว่านั้นนะครับ คือใจผมเองอะผมเชื่อว่าดีลเนี้ยมันควรจะต้องจบลงที่65ล้านปอนด์ คือผมว่า65ล้านปอนด์เป็นตัวเลขโอเคแล้วอย่างที่ผมเคยทำคลิปเล่าไปใน สองสามคลิปก่อนหน้านี้เรื่องของเอ็มเบโม เพียงแต่ว่าไอ้เงินที่จะมากองตรงหน้าให้กับเบรนท์ฟอร์ดนั่นแหละที่พวกเขายังไม่โอเค เผลอๆเนี่ยแมนยูอาจจะต้องเพิ่มจำนวนเงินต้นแล้วก็ไปลดเงินจำนวน add-on เพื่อให้มันอยู่ที่ rate 65 ล้าน ถ้ามันจะขยายไปถึง70ผมบอกได้เลยครับว่าดีลนี้คุณถอนสมอเถอะอย่าไปเอาเลยนะฮะไม่งั้นก็โดนโกงแบบนี้ตลอดไปตลอดไปก็ไม่ไหวถ้าจะไปถึงขนาดว่าเพิ่มทีละนิดอีก5ล้านเอ้ยอีก5ล้านก็จาก65เป็น70พอเถอะครับนะฮะผมว่าแค่หยุดอยู่แค่65แล้วก็เอาเถอะแล้วก็ที่เหลือก็อยากจะได้ add-on อะไรเยอะหน่อยก็ค่อยไปบวกกันแต่ว่าผมว่าสิ่งที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการคือต้องการเงินต้น ที่มา เบรนท์ฟอร์ดจะได้แน่ๆนะครับให้มันสมน้ำสมเนื้ออยากได้เยอะๆนะครับไม่ใช่ว่าไปอยู่ไปฝังอยู่กับ add-on ไม่เอานะครับดังนั้นเอมบิโมตอนนี้หยุดอยู่แค่นี้ครับก็เลยยังไปไหนต่อไม่ได้นะครับแต่เชื่อว่าเอมบิโมน่าจะเป็นสมาชิกใหม่ของแมนยูเหลืออีก4วันเดี๋ยวเรามาดูนะก่อนที่จะเข้าสู่แคมป์ pre-season ผมว่าเราน่าจะได้เฮนะน่าจะนะไม่น่าจะหลุดนะฮะอ่ะโอเคนั่นคือเรื่องของเอมบิโมนะฮะคราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปต่ออีกหนึ่งเนื้อหาใหญ่ที่ผมว่าวัน2วันนี้เราจะได้คุยเรื่องนี้กันเยอะหลังจากนี้คือเรื่องของศูนย์หน้าตัวเป้าเรื่องของโอลิวัตกินส์นะฮะ กาแฟแป๊บนะฮะใครอยากได้แก้วกาแฟกดในลิงก์ได้เลยนะครับที่ผมปักเอาไว้ให้นะครับด้านซ้ายล่างทุกคนนะฮะ คราวนี้มาดู โอลิวัตกินส์นะครับก็มีผู้สื่อข่าวทำเรียกว่าบทวิเคราะห์หรือรวมถึงว่าเอ๊ะทำไมแมนยูถึงเบนเป้าเบนเข็มอยากไปได้ตัวของโอลิวัตกินส์นะฮะ เรามาดูเรื่องอายุกันก่อนครับทุกคนครับเรื่องอายุเนี่ยโอลิวัตกินส์อายุ29ซึ่ง มีบทวิเคราะห์มาว่าถ้าหากว่าไม่นับเรื่องของอายุ ถ้าไม่นับเรื่องของอายุ ก็จะเป็นการเดินหน้าสร้างทีมใหม่ในยุคของอโมริมในซีซั่นนี้ตามแนวทางของ Ineos นั่นคือการที่คุณจะต้องเอานักเตะที่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกเข้ามาร่วมทีมนะครับต้อง เรียกว่ามันต้องไม่ใช่มาแล้วมาปรับตัวมาแล้วมานู่นมานี่เหมือนหลายซีซั่นที่ผ่านมาไม่เอาแล้วนะครับ ดีลนี้ของแมนยูเนี่ยดูเหมือนว่าเรื่องของแนวรุกจะเน้นไปที่ประสบการณ์ของผู้เล่นที่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วอย่างเราจะเห็นคุนย่าเราจะเห็นการพยายามที่จะดิวเอาเอมบิโมมาให้ได้รวมถึงการเบนเป้า จากข่าวคราวเรื่องของวิตอร์โยเคเรสนะฮะ มามองหากองหน้าที่มีประสบการณ์ในลีกนะครับก็เลยมาหวยเลยมาลงตัวที่โอลิวัตกินซึ่ง มันก็ไปสอดคล้องกับเรียกว่า mission กับภารกิจการทำทีมของรูเบน อโมริมนะครับที่ต้องการพาทีมกลับมาลุ้นในพื้นที่หัวตารางอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ในแนวทางของเอนิออสด้วยนะครับ การที่จะไปคว้าตัวดีลของโอลิวัตกินส์จึงกลายเป็นดีลที่ ดูสมเหตุสมผลนะครับดูสมเหตุสมผล แม้ว่าวัตกินส์เองอาจจะไม่ใช่ศูนย์หน้าหวือหวานะครับจากซีซั่นที่ผ่านมาคือเขาเคยมีช่วงที่แบบปี๊ดป๊าดมากกว่านี้นะครับแต่อาจจะไม่ใช่ช่วงที่เขา peak มากจากซีซั่นที่แล้วนะครับไม่ใช่พวกหวือหวาพวกบนพวกตัวท็อปแต่ก็มีประตูมีสกอร์ให้เห็นนะครับ การเข้ามา สู่ทีมถ้าได้มาจริงๆนะครับสิ่งที่ผมเคยทำเรื่องของศูนย์หน้าตัวเป้าคือแมนยูต้องการคนที่มาแล้วการันตีตัวเลขนะครับการันตีตัวเลขคือการันตีจำนวนประตูการันตีจำนวนแอสซิสต์อะไรแบบนี้นะครับเป็นศูนย์หน้าก็ต้องการันตีจำนวนประตูนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราดูโอลิวัตกินส์นะครับ ทำไป16ประตูกับ8แอสซิสต์จากซีซั่นที่ผ่านมานะครับเขาเรียกว่าถ้าเราดูโอลิวัตกินส์มีความปราดเปรียวมีความว่องไวนะครับสามารถเล่นกับลายกองหลังได้นะครับวิ่งทะลุวิ่งสอดมาเล่นหลังลายได้รวมถึงสิ่งหนึ่งที่ เรียกว่าถ้าได้วัตกินส์เข้ามาก็คือการเล่นลูกกลางอากาศอย่าลืมนะครับว่า อ่ะผมว่าตามตรงกับแมนยู กองหน้าแมนยูอ่อนเรื่องลูกกลางอากาศเอาตามตรงเลยคือเล่นลูกกลางอากาศแล้วบางทีดวลลูกโด่งบอลครอสบอลอะไรพวกนี้หาพื้นที่ว่างหาที่ไม่เจอแต่เราลองหลับตาเราลองนึกภาพว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นวัตกินส์ล่ะนะครับ ก็จะเป็นพวกที่หาพื้นที่ใน box เก่งบอลครอสบอลลูกโด่งต่างๆจากลูกเตะมุมสามารถกดดันใส่แนวรับของคู่แข่งได้ซึ่งมันจะต่างจากอาวุธที่แมนยูมีตอนนี้คือลาสมุสฮอยลุนซึ่งทำอะไรไม่ค่อยได้อะนะครับ พอเป็นโอลิวัตกินส์มันจะครบเครื่องเลยภาคพื้นดินกลางอากาศมีหมดอะไรแบบนี้นะครับการขึ้นเล่นอาจจะไม่ได้เก็บเล่นหรือมงทำประตูได้สักทีเดียวนักแต่ว่าลูกชงลูกอะไรพวกนี้มันก็จะสามารถเปิดทางให้กับคุณย่าหรือถ้าได้เอมบิโมเข้ามาก็จะสามารถทำให้ตำแหน่งเบอร์12คนนี้สามารถมีอิสระมีพื้นที่ในการเก็บบอล2เล่นได้อะไรแบบนี้นี่คือ character ของวัตกินส์อย่างที่เรารู้จักกันนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดว่ามาดู ความเป็นมาเป็นไปหรือตอนนี้สถานการณ์ระหว่างแมนยูกับวัตกินส์เป็นยังไงบ้างนะครับกับวิลล่า อ้างอิงจาก Sky Sport นะครับอาฟาบิโซโรมาโนเขาพูดถึงว่าแมนยูเนี่ยติดต่อไปยังแอสตันวิลล่านะฮะเพื่อขอรายละเอียดในการย้ายทีมของโอลิวัตกินส์จริงๆฮะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ก็ดังนั้นเราตามต่อครับว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไร เพราะเอาเข้าจริงครับ สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะไปดีลอะไรมาก็ตามเราตอนนี้ ก็ต้องว่าตามตรงว่าแมนยูเนี่ยยังติดอยู่ที่ ดีลของ ทางไบรอันเอมิโม เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเอมิโมเนี่ยจะไปจบลงตรงไหน จบที่ราคาเท่าไหร่ คราวนี้ปัญหาคือจบเท่าไหร่แล้วแมนยูเหลือเงินเท่าไหร่นั่นแหละที่ จะตามกันต่อว่าดีลต่อไปที่จะเป็นโอลิเวอร์กินส์เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หรือไม่นะครับ เรียกว่าถ้าหากว่าเราดู เม็ดเงินที่เหลืออยู่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สมมุติว่าไปดีลพวกนี้ผมคิดให้แบบ เข้าข้างตัวเองนะ สมมติว่าดีลของเอมิโมจบลงที่ 60 ล้านปอนด์อ่ะผมตีส่วนเกิน แบบไม่ต้องเกินมากก็ได้อ่ะเอาไปว่าไม่ต้องเกินไม่ต้องนับเกินอ่ะเอาไปว่านับที่ 60อ่ะนะครับ นั่นหมายความว่า เงินที่แมนยูจะไปดีลโอลิวัตกินส์อ่ะ ไม่เหลือ คือไม่ว่าจะดีลใครก็ไม่เหลือครับ เพราะว่า ถ้าปล่อยใครออกไม่ได้ปล่อยแรชฟอร์ดไม่ได้ ปล่อยซานโชไม่ได้นั้นอันโตนี่นั่นนี่นู่นไม่ได้ ไม่เหลือเงินไปซื้อนะครับ แล้วตามข่าวบางกระแสบอกว่าวิลล่าบอกได้ ถ้าเกิดว่าอยากเอาวัตกินส์เอามาเลย 60 ล้านปอนด์ <laughs> เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่แมนยูจะเอาเงิน 60 ล้านปอนด์ไปวางปั้งให้กับวิลล่าเพื่อไปซื้อมาอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นดีลเรื่องของ โอลิวัตกินส์เรายังคงต้องตามมันอีกยาวๆครับ เพราะว่าเอาเข้าจริงแมนยูไม่มีตังค์ไปซื้อหรอกถ้าไม่สามารถปล่อยผู้เล่นออกจากทีมได้นะครับ แต่ถามว่าถ้าได้เข้ามาแล้วได้มิติใหม่ๆ จริงไหมจริง ได้จริง ๆ ครับ ได้แน่ๆนะครับ อ่ะนี่คือภาพของโอลิวัตกินส์นะครับอมรยังไงเม้นแชร์คุยกันได้เลยนะครับทุกคนฮะวันนี้ผมมีเรื่องอยากคุยกับทุกคนเยอะเลยนะครับคราวนี้มาดู บทวิเคราะห์ฮะของมาร์ค คริชลีย์นะครับก็เป็น นักข่าวของทาง The Athletic นะฮะเขาก็ทำบทวิเคราะห์ว่าเอ้ย ตลาดเนี้ยแมนยูหรือตอนนี้ที่จะเสริมเนี่ย มิดฟิลด์หรือหน้าเป้าต้องเอาก่อนผมใช้คำนี้นะครับคริชลีย์ก็บอกว่าตอนนี้แม้ว่าคริสเตียนเอริกเซนจะย้ายออกจากทีมไปแล้วนะครับ แต่ว่าแมนยูเนี่ยยังเหลือมิดฟิลด์อยู่ 4 คนมิดฟิลด์ธรรมชาติเนาะนะครับเอานะตอนนี้นะมีใครบ้างมีกาเซมิโร่มีมาเนลอูกาเต้ ผมต้องนับคอบบี้เมนูด้วยนะครับแล้วก็โทบี้คอร์ดิเยอร์เหลือ 4 คน ซึ่ง 4 คนในรายของคอบบี้เมนูครับในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเขาลงเล่นตัวจริงนะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางเป็นแค่ 2 เกมในซีซั่นที่แล้วนะครับ ส่วนตำแหน่งที่เจ้าตัวได้ลงเล่นมากที่สุดเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์เชิงรุกก็คือขึ้นไปเล่นข้างบนขึ้นไปเล่นตำแหน่งเบอร์ 10 เล่นมากกว่า ซึ่งณถึงตอนนี้เราก็คุยกันเรื่องคอบบี้เมนูมาหลายครั้งแล้วผมก็จะพูดทุกครั้งว่าเขายังหาจุดที่ลงตัวหาตำแหน่งที่ใช่ในทีมของรูเบน อโมริมยังไม่ได้ซึ่งมันต้องหาคำตอบกันต่อนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูซีซั่นใหม่ก็แน่นอนแหละอโมริมก็มีแนวโน้มว่าน่าจะถอยบรูโน่ เฟอร์นันเดสลงมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางแบบถาวรแล้วนะครับถ้าจะหมุนเล่นก็อาจจะมีระหว่างเกมนั่นนี่นู่นมีการปรับแต่งแต่ว่าถ้าได้คุนย่าถ้าได้เอมบิโมมาบรูโน่ก็ต้องหมุนลงมาเล่นข้างล่างนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับคราวนี้ ภาพของ ออปชั่นในการที่จะใช้งานตำแหน่งตัวรุกโจชัวเซิร์กซี่เล่นตำแหน่งเบอร์ 10 ก็เป็นทางเลือกนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าก็จะกลายเป็นว่าเหลือลาสมุสฮอยลุนเพียงแค่คนเดียวนะครับนั่นจึงเป็นที่มาว่า ทำไมเมื่อหมุนตำแหน่งหมุนไปหมุนมาแล้ว ข่าวคราวของแมนยูจึงให้ลำดับความสำคัญกับตำแหน่งกองหน้า มากกว่าตำแหน่ง กองกลางนะครับณตอนนี้คือยังไงเสีย มาร์ค คลิชลี่มองว่าแมนยูต้องเอากองหน้ามาให้ได้ก่อน ทีมถึงจะสมดุลแล้วก็ไปต่อได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าเนี่ยทำไมตอนนี้เราจึงมีข่าวว่าแมนยูต้องการตำแหน่งกองหน้านะครับ คือแมนยูเนี่ยพลาดดีลของเลียมดีแลปไปแล้วนะครับตั้งแต่ต้นตลาดดีแลปไปเชลซีเรียบร้อยนะครับซึ่งถ้าหากว่าเรามองด้วย ขุมกำลังเชิงลึกของแมนยูณตอนนี้ต้องบอกว่า เอากองหน้าจะสมเหตุสมผลมากกว่าตำแหน่งกองกลาง นะครับนี่เป็นบทวิเคราะห์จากมาร์ค คลิชลี่นะครับดังนั้นถ้าจะทำให้ดีลเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ซึ่งหมายถึงว่าตำแหน่งตอนนี้กองหน้าที่พัวพันกับแมนยูอยู่คือโอลี่ วัตกินส์ถ้ามันจะสมเหตุสมผลที่สุด ก็คือต้องผ่องถ่ายนักเตะออกให้ได้ด้วยเหล่าบรรดานักเตะส่วนเกินนักเตะที่จะไม่ใช้แรชฟอร์ด ซานโช อันโตนี่อะไรอย่างเงี้ยไตเรลมาลาเซียอะไรประมาณอย่างนี้นะครับต้องผ่องถ่ายออกให้ได้นะครับทีมถึงจะสมดุลแล้วก็เติมตำแหน่งกองหน้าได้ นั่นคือภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับคราวนี้ไปดูขาออกกันซะหน่อยครับเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของมาคัส แรชฟอร์ดนะครับอ้างอิงจากผู้สื่อข่าวอย่างเดวิดออนสตีนบอกว่าตอนนี้แรชฟอร์ดกำลังโฟกัสในการย้ายไปเล่นในลีกต่างแดนนะครับถ้าหากว่า เขาต้องย้ายออกจากโอลด์แทรฟฟอร์ดจริงๆนะครับ ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็แรชฟอร์ดยังเปิดกว้างทั้งในรูปแบบของการย้ายถาวรแล้วก็การยืมตัวนะครับเช่นเดียวกับดีลสลับขั้วนะถ้าเกิดว่ามีข้อเสนอเข้ามานะครับ แรชฟอร์ด ตามข่าวจากเดวิดออนสตีนบอกว่าไม่ได้ตัดโอกาสในการย้ายไปเล่นให้กับทีมอื่นในเกาะอังกฤษนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็ยังคงให้ความสำคัญกับการย้ายไปเล่นนอกประเทศมากกว่านะครับ อันโตนี่บ้างนะครับ อันโตนี่ผู้สื่อข่าวมาร์ค คริชลีย์นะครับบอกว่าอันโตนี่ยังคงเป็นนักเตะที่ เข้าใกล้กับการที่จะได้ย้ายออกมากที่สุดตอนนี้แหละนะครับการเจรจาระหว่างแมนยูกับเบติสยังคงดำเนินต่อไปนะครับแม้ว่าผู้อำนวยการกีฬาของทางเรอัลเบติสจะยอมรับว่าการเซ็นสัญญากับอันโตนี่แบบถาวรเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนเอาเรื่องเลยนะครับซึ่งอาจจะมีแนวทางที่จะให้แมนยูนั้นช่วยจ่ายค่าเหนื่อยบางส่วนของอันโตนี่นะครับแล้วก็จะชดเชยด้วยการใส่เงื่อนไข ส่วนแบ่งในการขายในอนาคตเพิ่มเข้าไปในสัญญาด้วยนะฮะอันนี้คือทั้งหมดที่ผมหยิบมาคุยหยิบมาฝากกันในคลิปนี้นะฮะมองยังไงบ้างครับทุกคนครับเม้นแชร์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ฮะสวัสดีครับ